สวัสดีครับผมพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนของเราครับ วันนี้พบพ้อกันอยู่ทั้งโคกทั้งป่าทั้งเขาครับ กะว่าสิพาพี่พ่อน้องมา หาไข่จักจั่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้หลังจากมื้อนั้นเราได้ ลองชิมเบิ่งอู้ แซ่บครับแซ่บ ถึงสิหายาก ถึงสิหายากแน่แต่ว่าก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางมากับ บ่าวบอยครับ
ครับ
บ่าวบอยกับว่าท่านเคยกินดอก อยากลองกินเบิ้งว่าท่านเป็นตั้งแต่แต่ว่าเขาลองเบิ้งแล้วอู้ของแท้ของแท้พี่น้อง แซ่บหลาย เนี่ยครับ หมายอะโคกบ้านเฮานี่แหละครับเขาบางเฮยชัยภูมิคือเก่าเนาะ ไปต้องขึ้นไปในในสูงๆจังน้อยครับ อู้แนมเห็นแบบๆครับ อันที่จริงนี่ เออบ่ได้เกี่ยวกับจักจั่นเลยเนาะพี่น้องเนาะหลายท่านอาจจะหูดีอยู่นะนะครับ เขาเป็นเพี้ยเนาะเพี้ยชนิด เพี้ยสายพันธุ์หนึ่งแหละครับแต่ว่ากินได้เนาะ ชาวบ้านอะอาจจะ เห็นติดปากเอิ่นกันติดปากว่าเป็นไข่จักจั่นครับ ลักษณะ สิมีขาเด้อพี่น้องเด้อ เขาสิมีขาครับ อู้ตัวนี้หลายตัวเลยครับนี่ อย่างที่บอกนะครับเนาะความเป็นจริงนี่บ่แม่น ไข่จักจั่นเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นไข่จักจั่นครับ สิเป็นเพี้ยครับ เพี้ยชนิดกินได้เพี้ยชนิดหนึ่งคล้ายๆเพี้ยแป้งอะครับ ก็เลย เออผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิ้นว่าไข่จักจั่นเฮาก็เลยพากันเอิ้นติดปากมาเนาะแต่ว่าเขาไปศึกษาเบิ่งแล้วครับ เป็นเพี้ยครับ สิมีขาทุกตัวเลยครับ ที่เห็นเขามาอยู่กับต้นไม้แบบนี้คือว่าอาหารที่เขากินนี่เขาสิเขาไปกิน น้ำเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะอาหารเขาคือน้ำเลี้ยงต้นไม้ครับ กินน้ำเลี้ยง ส่วนจักจั่น นั่นก็กินน้ำเลี้ยงคือกันครับ แล้วก็หวังว่าพี่น้องสิบ่ด่ามาเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีหลายก็ทำลายระบบนิเวศคือกันครับ มื้อนี้ บ่มีคนถือกล้องให้ครับแม่น้องน็อตบ่ได้มาเนาะ กับน้องไทเกอร์ก็เลยสิ ถ่ายสิยากๆแน่พี่น้องอู้เพียครับ สามสี่ตัวเลยมึงเนี่ย อื้อหือ ครับ ตัวหนึ่งครับ <laughs> ตัวบักแง่ อืมพี่ ต้นมะพร้าวนี่เอาได้สองสามไข่ครับหมดหลายปวดพี่น้อง หมดสิมักมากินใน น้ำเลี้ยงเนาะ เขาตัวเนี้ยกินน้ำเลี้ยงจากต้นไม้แล้วเขาก็สิคายน้ำหวานออกประมาณนี้ครับเนี่ย นี่ครับบ้าบอย โหนเอาแบบนี้ล่ะพี่น้อง นี่บ่าวอยากอยาก เนี่ย
หมด ปิ้ว
เส ไปทางบ่าวอ่ะ
โอ้
โอ้บ่าวบอยเดี๋ยวหลายเลยพี่น้อง ไปหาไปเรื่อยๆเฮา ละน้ำปลา เต็งน้อยนี่ละ บางมองก็หายากยากครับพี่น้องก็สิพอแต่ละตัว ใกล้สิได้พอหมกแล้วครับ ถ้าหม่องใดมีก็บ่ได้หายากหรอกพี่น้องเพราะว่าเป็นสิเป็นตัวสีขาวๆเนาะ หมองนี่สามตัวเลยครับหมดกระหลาย ตกดินตัวหนึ่งครับเดี๋ยวหาเอาก่อน ตัวหนึ่งอยู่ตั้งเทิงเหมือนครับ หักกันมากครับ โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวน้อยพุ่นครับ อยู่ต่ำๆกับมีครับพี่น้องอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกตัวเด้อครับเด้อ ตัวหนึ่งครับ โอ้ตัวนี้พี่น้องตรงดีแท้
ตัวนี้ ตัวนี้ตลอดปลายจักเลย
โอ้ตัวนี้บ้าวบอยว่า ตลอดไปเลยครับเดี๋ยวเขาเอาตำๆให้บ้าวบอยโหนเนาะเนาะ มีบ่เท่านี้บ่มี หนดูเบา
โดนไหลด้วยแล้ว เอาไปไม่ใช่
พอหมกหรอครับเนาะข้างในก็อ้วยกับบานละ หมุนลงบ่ ยันแต่มันหักแหละเนาะ
อยากเอาในเก็บ ไว้กับขวด โอ้หลายแท้ต้นโอ้เนาะ เนี่ย นี่กกสองสามตัว
โอ้ขอทายละต้น เออต้นไหนมันอยู่มันก็อยู่หลายครับ ต้นใดบ่อยู่ก็ย่างจนลืมพุ่นละ <laughs> หมดเลยบ่
หลายแท้คน เป็นคนนี้โกงไหวอยู่
หมด โอ้เดี๋ยวตำๆมันนะ
มันอยู่อยู่เป็นยุ่มเลย
อ๋อต้นนี้นะพี่น้อง สูงหลายเถอะละครับ หลายไข่ด้วยครับเนี่ย แอบดีเถอะเด้พี่น้อง อืม ภาพบ่ชัดขออภัยด้วยครับ ต้นนี้ อันนี้อยู่กับต้นสะแบงครับ ตัวนี้ตัวน้อยโพดเบาครับ อู้ตัวหนึ่งยุงเถิงคุณครับ โอ้โห เบิ่งแต่ละตัวพี่น้อง ที่นี่สองสามโตครับนี่ตัวนี้ ต้นนี้หลายตัวอยู่ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นบอกให้ฟังว่าแมงอันเนี่ยครับถ้าฝนตกน่ะมันจะบ่ค่อยถือกับน้ำกับความชื้นเนาะ เขาสิตกลงจากตรงเนี้ยลงมาอยู่ดินจังซี้ครับหาเก็บเอาน้ำดินเลย ใกล้สิฮอดรถแล้วล่ะพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆแล้วก็สิไปสรุปผลงานแล้วครับ สามไข่เลยครับตัวนี้ ตัวนี้แม่พี่น้อง อีกสามไข่เลยครับ เอาพออยู่พอกินแล้วพี่น้องวันนี้เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันเนาะครับเนาะครับพี่น้องกะมา สรุปผลงานในการหาไข่จักจั่น ของเฮาหรือว่าเพี้ยกินได้เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งผลงานของเฮากันเลยครับ กล้วยใหญ่เติบได้เนี่ยครับเนี่ยโอ้หมานหมานนี่ของบ้าวบอย
เก็บเต็มกระปุก
<laughs> บ้าวบอยจากเต็มกระปุกนี่โอ้ขันนับไข่นี่ว่าน่าจะขาดสองร้อยไปแน่เนี่ยพี่น้องว่าน่าจะขาดสองร้อย ตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ พอหาอยู่ครับก็หมองมันอาศัยอยู่เป็นหม่องเนาะหม่องอยู่หลายก็หลายหม่องบ่มีก็บ่มีนะครับส่วนมากก็สิเป็นปลาเต็งหน่อย ปลาลังหน่อย สิหลายเนาะสิได้กับแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะสิได้แต่กับต้นนั่นแหละครับส่วนมากเอาครับสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนกะมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แหล้วเนาะครับเนาะจังใดก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ แอล